วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU โครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน ในพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม ระหว่างนายพสุธา คันสอน รองผู้ว่าการก่อสร้างและบริหารโครงการ ผู้รับมอบอำนาจจากผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทั้งนี้นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายกิตติเมธ กรพัฒนสวัสดิ์ ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโครงการพิเศษ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้นสอง ด้วยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจ โดยมีแผนระยะยาว การก่อสร้างเคเบิลใต้ดินของกฟผ.รวมอยู่ด้วย ซึ่งเป็นงานที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาล หรือหน่วยงานภายนอก มีความประสงค์จะปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาล หรือหน่วยงานภายนอก จะเป็นผู้รับผิดชอบวงเงิน ลงทุนด้านโยธา และกฟผ.รับผิดชอบวงเงินลงทุนด้านระบบไฟฟ้า และตามที่กฟผ.และเทศบาลเมืองมหาสารคาม มีความประสงค์ที่จะดำเนินโครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน โดยนำระบบจำหน่ายกระแสไฟฟ้าฝังใต้ดิน เพื่อความสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย ซึ่งกฟผ.ได้มีหนังสือแจ้งกรอบวงเงิน งบประมาณในเบื้องต้น โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามรับผิดชอบวงเงินด้านระบบโยธาจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท วงเงินด้านระบบไฟฟ้าที่กฟผ.รับผิดชอบจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งโครงการจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
สำหรับโครงการถนนนครสวรรค์นะคะถึงสามแยกกุดนางใหญ่นะคะเป็นระยะทาง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะคะงบประมาณนะคะจำนวนที่เทศบาลจะรับผิดชอบนะคะเป็นงานโยธาทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ที่ถนนนครสวรรค์ระยะทาง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะคะสำหรับความคืบหน้านะคะในการ MOU นะคะเพื่อเป็นการ บันทึกภาพนะคะในครั้ง